Audio Jungle.
สวัสดีครับผู้ชมทางบ้านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่หมอมาศนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอต้อนรับผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับ สู่รายการ Anti Aging by หมอมาศนะครับ ในเรื่องราวศาสตร์แห่งการชะลอวัยศาสตร์แห่งการย้อนวัยศาสตร์แห่งการทำยังไงทำให้เราแก่ช้านะครับ จากภายในสู่ภายนอกนะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องราวของ Smart Makeover เปลี่ยนคุณให้ดูดีได้ในสไตล์แบบที่คุณควรจะเป็นนะครับ ผู้ชมทางบ้านนะครับหลายท่านเมื่ออาทิตย์ที่แล้วพี่หมอมาศที่เราได้เปิดทำรายการไปครั้งแรกเนี่ยนะครับก็เป็นอะไรที่กระแสดีค่อนข้างเยอะมากนะครับใครหลายๆคนเนี่ยก็ได้โทรมาสอบถามค่อนข้างเยอะพี่หมอ
เหรอ
แล้วก็เอาก็เรื่องจริงอะมีเหรออีก
ประมาณกี่กี่สิบสาย
ก็หลายสิบสายนะครับ แล้วก็ได้ส่งไลน์เข้ามา
<laughs> เฮ้ยเรตติ้งดีก็ต้องเป็นร้อยนะ
ฮะ
ถ้าสิบสายนี่ถือว่ายังไม่ดี
อ่าถ้างั้นใครที่รู้สึกว่ารักกันนะครับ แล้วรู้สึกว่าอยากที่จะฟังเราต่อนะครับ ก็รบกวนนะครับช่วย add ไลน์และส่งเอ่อเรียกว่าข้อความมาทักทายนะครับ add ไลน์นะครับเป้พีระยุทธ
อืม
P A E P W E R A Y U T M
อืม
นะครับ say hello ทักทายได้หรือจะส่งรูปมาให้เรา make over
อืม
หน้าก็ได้นะครับ วันนี้นะครับเช่นเคยครับในช่วงแรกนะครับ เราก็จะมีเรื่องราวของ anti aging
อืม
นะเพราะ anti aging เนี่ยเรื่องราวของการชะลอวัยจากภายในเนี่ยก็เป็นประเด็นหนึ่งที่สำคัญมาก
อืม อืม
นะครับแล้วใครหลายๆคนเนี่ยก็อยากดูดี
อืม
อยากให้เขาเรียกว่าร่างกายของเราสมบูรณ์สูงสุด
อืม
ไม่อยากจะกินยาไม่อยากจะป่วย ไม่อยากจะแก่ไอ้แต่ประเด็นที่เราจะดูแลตัวเองแบบเนี้ย
อืม
จะทำยังไงนะครับ
อืม
วันนี้พี่หมอมาศก็จะมาร่วมพูดคุยเหมือนเดิม จะนำเสนอในเรื่องราวตรงนี้ผ่านสื่อออกไปเพื่อให้ผู้ชมทางบ้านได้กลับไปเปลี่ยนแปลงตัวเอง
เออ อ่า
และเพื่อจะได้พัฒนาตัวเองไปสู่ในแนวทางที่ดี และชะลอวัยชะลอจากภายในสู่ภายนอก พี่หมอมาศครับ วันนี้พี่หมอมาศจะนำเสนอแล้วก็เล่าให้ผู้ชมทางบ้านฟังเรื่องอะไรครับ
อือฮึ คราวที่แล้วถ้าท่านผู้ชมได้ติดตามชมเราตั้งแต่ต้นรายการครั้งแรกเลยนะครับก็จะเป็นเรื่องของที่มาของศาสตร์ชะลอวัยนะครับแต่วันนี้เนี่ยครับเราก็จะนำเสนอว่าศาสตร์ชะลอวัยคืออะไรนะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้จักคำว่า anti aging อาจจะเคยได้ยินคำว่า anti aging ชะลอวงชะลอวัยแล้วก็อาจจะเคยเห็นเยอะแยะมากมายแต่ว่าความเข้าใจจริงๆเนี่ยถูกต้องตรงกันไหมเดี๋ยววันนี้เรามาเล่าให้ฟังนะครับนะเราต้องเรียกได้ว่าณวันนี้นะครับในศาสตร์ของความงามเอาไปชมภาพกันนะครับนะในศาสตร์ของความงามเนี่ยนะครับนะมันก็เอ่อไม่ใช่ในศาสตร์ของ
ชะลอวัย
การชะลอวัยเนี่ยนะครับนะคนหลายคนก็จะนึกถึงเอ่อเรื่องราวของการที่เรียกว่าเอ่อเอ่อ
ครับ หน้าดูเด็กโอ
เออห้รือไม่ก็
ไม่อยากแก่
ใช่นะคือต้องดูอันนี้หน้าจากเด็กไปเป็นแก่ชราเนี่ยนะครับนะมันก็มีการเปลี่ยนแปลงถูกไหม
เออ ครับ ครับ
แต่ว่าชะลอวัยมันไม่ใช่ว่าเอาหน้าอย่างนี้แล้วกลับไปเป็นอย่างนี้คงยังไม่มีใครทำได้แต่เพียงแต่ว่าทำยังไงให้เราดู
อ่า
ไปแบบอย่างเงี้ยไปแบบฝั่งขวาเนี่ยให้
ให้นานที่สุด
ช้าที่สุดช้าที่สุด
โอ้อยากเป็นอ่ะ
เออนะครับนะเพราะฉะนั้นเรื่องราวของศาสตร์ชะลอวัยสรุปแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพของเราให้อยู่ในสภาวะที่สมบูรณ์สูงสุดมีคำว่า optimal health
ครับ
นะ optimal health คืออะไรฟังแล้วดูยากนะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังชัดเจนง่ายมากยิ่งขึ้นนะภาวะ optimal health เนี่ยก็คือเป็นภาวะที่ร่างกายเรามีความสมบูรณ์พร้อมมากที่สุดเอาง่ายๆนะส่วนใหญ่แล้วอยากอธิบาย optimal health ด้วยด้วยด้วยกราฟอันเนี้ย
ครับ
สองหมื่นกับสองแสนเนี่ยอธิบายประจำนะฟังแล้วเข้าใจง่ายใครที่ไม่รู้เรื่องเนี่ยก็จะแบบรู้เรื่องเลยนะ
อ่า
สมมุติว่าสมมุติว่า รัฐบาลนะรัฐบาลจะ
อ่า
พรรคการเมืองเลือกตั้ง
ครับ
ก็จะมีการหาเสียงกันละอ่ะโอเคถ้าฉันเป็นรัฐบาลนะ
เออ
ใครจน
ฉันจะทำนั่นทำนี่
เออใครจนประเทศนี้ใครจนให้เงินชดเชยเดือนละหมื่นกว่าบาทไปเลยจะได้ไม่ลำบาก
อุ๊ยก็ดีอะสิ
โอ้รับรอง
มีไหม
ถ้าพรรคนี้ได้รับการเลือกตั้งแล้วก็ไม่รู้
อ๋อเหรอเออ
ไม่แน่นะอาจจะเป็นไอเดียให้พรรคการเมืองเขาลองไปหาเสียงเลือกตั้งดูนะ
แหมนึกว่ามี in the future อย่างงี้อนาคต
โอ้ถ้าเกิดอย่างนี้นะอาจจะมีสิทธิ์ได้รับเลือกตั้งก็ได้นะ
ขอเลยหนึ่งคนแรกเลยจะเลือกให้
ถ้าได้รับเลือกตั้งแล้วก็รับรองคนจนทั่วประเทศเชื่อไหม
อืม
คนรวยก็แกล้งจนถูกปะอ่ะ
เออ
ได้ตั้งหมื่นหนึ่งน่ะใช่ไหมบางทีก็
ก็ดีอะสิดีกว่าไม่ได้เลยเลย
นู่นนี่นั่นก็ว่ากันไป
ใช่
เพราะฉะนั้นเพื่อป้องกันความสับสนว่าเอ๊ะเดี๋ยวคนจนกันไปหมดมีจนจริงจนปลอมอ่ะทำการวิจัยเลยว่าณวันนี้เนี่ย ข้าวแกงจานละสี่สิบบาทนะ
อืม
ขึ้นรถแท็กซี่ประมาณเท่านี้ขึ้นรถเมล์เท่านี้อย่างนี้นะค่าครองชีพประมาณวันละเท่านี้เนี่ยนะรายได้ต่อเดือนไม่ควรต่ำกว่าเท่าไหร่ถึงจะเรียกว่าไม่เดือดร้อน
อืม ครับ
วิจัยออกมาแล้วเพราะว่าถ้าต่ำกว่า สองหมื่น เนี่ยจนนะเดือดร้อนแน่ถ้า
โอ้
สองหมื่น ถึง สองแสน ปานกลางถ้าเกิด สองแสน รวยอ่าอย่างนี้ทุกคนเข้าใจหมดนะถ้าผลออกมาอย่างนี้เสร็จปุ๊บอาละอย่างเงี้ยมีกฎกติกามารยาทใครต่ำกว่า
เออ
สองหมื่น
อ่า
ถึงจะเรียกว่าจนถึงจะให้เงินช่วยเหลือนะไม่งั้นแล้วเนี่ยให้มั่วซั่วไม่ได้
เออ
อ่าปรากฏว่า สมมุติเธอมีรายได้ สองหมื่นหนึ่ง
เออ
นะฉันมีรายได้ หมื่นเก้า
ฉันก็รวยกว่าพี่
เออเธอรวยกว่าฉัน
เออใช่ถูกต้อง
ใครได้ตังค์ช่วยเหลือหมื่นหนึ่ง
ก็พี่เถอะพี่จน
เออใช่อ่ะฉันยอมจนฉันได้ตั้งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งบวกหมื่นเก้าฉันก็ได้สองหมื่นเก้า
เออ ทุเรศ
เธอสองหมื่นหนึ่งจนเหมือนเดิม <laughs> จริงๆแล้วอีกสองหมื่นหนึ่งกับหมื่นเก้า
<laughs> จนหนักก็ไปอีกเลย
ถามว่าอีกสองหมื่นหนึ่งกับหมื่นเก้าชีวิตต่างกันไหม
<laughs> ก็ไม่ต่างอ่ะ
เออก็กินอาหารเหมือนกันอะไรเหมือนกัน
แต่แค่รู้สึกว่าสองหมื่นขึ้นไง
เออ
สุดท้าย
สุดท้ายก็ไม่
จนเหมือนเดิม
ไม่ได้รับการช่วยเหลือนะ
เออ
อันนี้ถ้าทุกคนเข้าใจเราคงจะรู้ว่าในศาสตร์ของแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยเวลาที่เรามีอาการผิดปกติอะไรก็ตามเราไปตรวจสุขภาพเนี่ยนะครับนะเราก็จะพบว่าเราก็จะพบว่ามันมีค่า
อ่ะฮะ
สองหมื่นสองแสน เหมือนกัน
ครับ
โดยที่ สองหมื่นสองแสน นี่คืออะไรก็คือว่าสมมติไปตรวจปุ๊บแต่เรามีอาการผิดปกติพอไปตรวจปุ๊บเราไป สองหมื่นหนึ่ง เขาจะบอกเราปกติไหม
อืม
ไม่ก็คือเออเอ้ยก็บอกเราปกติสิ
อืม
ถูกป่ะสองหมื่นหนึ่งคือปกติคือปานกลางคือปกติ
ใช่ ต้องให้ต่ำกว่าเรโช
แต่ถ้าเราหมื่นเก้าเมื่อไหร่เราก็ถึงจะป่วยเป็นโรคถึงจะรักษา
เออ เออ
ดังนั้นถ้าเกิดไม่ต่ำกว่าสองหมื่นเขาก็ไม่รักษานะ
โอ้เปรียบชัดเจนมาก
ใช่แต่ถ้าเกิดว่าเออแสนแปดสองแสนจะมีอาการไหมคือมีรายได้เดือนละสองแสนถือว่าจะจนไหมจะลำบากไหม
ไม่อ่ะ
ไม่แต่ถ้าเกิดสองสามหมื่นเนี่ยอาจจะแบบมีอาการหน่อยนะเพราะฉะนั้นไอ้คำว่าปานกลางสองหมื่นถึงสองแสนเนี่ยมันกว้างมาก
maybe นิดนึง
แล้วถ้าถามว่าถ้าเลือกได้อยากปานกลางแบบไหนอะ
อยากปานกลางแบบว่าขึ้นกับสองแสนอ่ะ
เออใกล้สองแสนที่สุดดีเหมือนเหมือน้กับว่าอ่ะอ่ะที่นี่เงินเดือนพนักงานเป็นระดับปานกลางนะเอ้ยปานกลางมีตั้งแต่สองหมื่นสองแสนเอาแบบไหนเอา
โอ ใช่ เออ เอาเอาเอาใกล้ๆสองแสนน่ะ
เอาเอาสองหมื่นแล้วกันพอเพียง
เออพี่อ่ะ
<laughs> ใช่ไหม
เราพอเพียงไม่พออ่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเลือกได้บอกเอาสองแสนดีกว่าไม่เอาสองหมื่นหรอกจริงป่ะ
เออ ใช่ใช่
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นร่างกายเราก็เหมือนกัน
เข้าใจคิดนะเข้าใจเปรียบเทียบ
คำว่าปานกลางเนี่ยมันก็ต้องการสองแสนเหมือนกันมันไม่ได้ต้องการแค่สองหมื่น
เออจริง
แล้วก็ไม่ต้องสงสัยว่าเอ๊ะแกจะเอาไปทำอะไรเยอะแยะมากมายเวลามีตังสองแสนเนี่ยใช้เป็นไหม
ใช้เป็น
ต้องสอนไหมว่าอาหารหรูๆกินตรงไหนเสื้อผ้าดีๆซื้อตรงไหนจะไป
ไม่ต้อง โอ้โห search หาเลย
เออจะไปเวลาจะเจ็บป่วยจะเลือกรักษาพยาบาลเอายาดีๆซื้อยังไง
อุ้ยเราเอาโรงพยาบาลดีๆเลย
ต้องสอนไหม
ไม่ต้องมันเป็นเอง
เออไม่ต้องแปลว่ารู้เองร่างกายก็เหมือนกันถ้าร่างกายมีทุกอย่างในระดับ
รู้
สองแสน มันก็จะใช้เป็นว่า
เออ
ฉันจะเอาไปใช้ซ่อมแซมอะไรแล้วเราเชื่อว่าที่ระดับใกล้เคียงกับ
ครับ
สองแสน เนี่ย สองแสน เนี่ยคือ optimal health นะ optimal level
อืม อืม
นะดังนั้นไอ้ระดับปกติที่สองต่ำกว่า สองแสน ลงมาแต่ไม่ต่ำกว่า สองหมื่น เนี่ย
เออ
มันก็ไม่ได้ป่วยแล้วมันเรียกว่าอะไร
อืม
นะเราเรียกว่า sub optimal level
อื
sub optimal คือยังไม่ถึงระดับพีคที่ควรจะเป็นแล้วก็ลุ่มลุ่มดอนดอนตุ้มตุ้มต่อมต่อมวันดีคือบางคนอาจจะพอนะ
ม ครับ อืม
แต่ส่วนใหญ่บอกได้เลยว่าไม่พอ
แต่มีแบบว่าเหมือนแบบยังใช้จ่ายไม่แบบ
เออแล้วถ้าไม่พอทำยังไง
เออ ทำไงอ่ะ
ก็ มีอาการ พอมีอาการเสร็จปุ๊บไปหาหมอ
อืม
หมอก็ตรวจทุกอย่างขอตรวจหมดเลยบางคนมีเงินนะ ขอตรวจทุกอย่างเลยเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์สมองสมองทั้งขอมีอะไรเอามาไม่เจออะไรเลยเพราะว่าไม่ต่ำกว่าสองหมื่น
อืม หมอบอกว่าดีอยู่ อ่า
แต่ตัวเองรู้สึกว่าเฮ้ยจะปกติได้ไงฉันรู้สึกฉันไม่เหมือนเดิม
อ่า
แล้วยังไงต่อ
ก็ปล่อยไป
เออบางคนก็อ่ะหมอบอกปกติก็กลับไปทนทนสภาพเอา
ก็แปลว่า
แต่บางคนก็ไม่ทนเอาวะไป ที่นี่โรงพยาบาลนี้ไม่ได้โรคฉันไป
ไปที่ใหม่
เออเห็นโรงพยาบาลเป็นเป็นตลาดเลยนะ
เออ ก็ต้องไปหา shop ใหม่ shop around
เออมาโรงพยาบาลนี้ไม่ได้โรคฉันไปโรงพยาบาลอื่นก็ได้เผื่อได้โรค
หาโลกให้เจอ
<laughs> อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะภาวะนี้เนี่ยเราเรียกได้ว่ายังไม่มีใครรักษาเราเรียกว่า
อ่า
sub optimal level นะนี่คือเรื่องราวของศาสตร์ชะลอเข้ามานะที่ตรงนี้คือว่าดูแลสุขภาพตรงนี้ที่ปกติแต่ไม่ได้ป่วยเนี่ยแต่ไม่ได้แปลว่าแข็งแรงการที่ปกติเนี่ยแปลว่าไม่ป่วยแต่ไม่ได้แปลว่าแข็งแรงนะดังนั้นเนี่ยทำให้สุขภาพตรงนี้มันอยู่ในระดับ optimal เราเชื่อว่าที่ระดับ optimal นี่นะ
อืม
ร่างกายเราจะมีกลไกในการซ่อมแซมตัวเองได้ดีที่สุด
ครับ
นะซึ่งไอ้ sub optimal level นี่นะ sub optimal level เนี่ยถ้าเปรียบเทียบแล้วถามว่าเยอะไหม เยอะมากนะ
ก็อยู่ในคนทั่วไปเลยนะ
คน คนสอบเนี่ยเวลาคะแนนสอบลูกเนี่ยหรือคะแนนสอบที่เราเคยเรียนเนี่ยมันเอาคะแนนมาเรียงกันเนี่ยเป็นรูปกราฟระฆังคว่ำสถิติเขาบอกอย่างนั้น
ครับ อ่า
หมายความว่าไอ้คะแนนสูงๆเนี่ยจะมีอยู่น้อยๆพวกนี้เป็นพวกแบบว่าอะไรพวกแบบเขาเรียกว่า หัวกะทินะก็มีประมาณสัก
เออ
สามเปอร์เซ็นต์ อยู่ตรงนี้นะเออ
นี่เรื่องจริง เรื่องจริง
แล้วก็มีแบบไอ้ตรงนี้นะตรงหางๆฝั่งซ้ายฝั่งฝั่งซ้ายสุดนี่นะก็มีประมาณสัก
ก็มีนะ
สามเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ส่วนส่วนใหญ่อยู่ตรงกลางไอ้สีฟ้าสีส้มเนี่ยตรงกลางเนี่ยประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
จริง
นะประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เกาะกลุ่มกันเยอะ
เพราะฉะนั้นไอ้ optimal level คือฝั่งขวาเนี่ยฝั่งนี้เนี่ยนะครับฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้เนี่ยฝั่งนี้นะฝั่งนี้นะฝั่งนี้ก็มีประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ คนที่แข็งแรงจริงๆนะและคนที่ป่วยก็มีประมาณ
อ่า
สามเปอร์เซ็นต์
เออ
ดังนั้นไอ้คนส่วนใหญ่ที่อยู่ตามท้องถนนที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ในภาวะ sub optimal ซึ่ง sub optimal อาจจะไม่มีอาการก็ได้
เออ
นะหรืออาจจะมีอาการอย่างเช่นง่วงนอนอ่อนเพลียอ้วนง่ายนะเอ่อ
เหนื่อยง่ายได้ไหม
ใช่นะหรือว่าเอ่อหรือว่าอะไรอ่ะเอ่ออ้วนง่ายมีริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นอะไรอย่างนี้เป็นต้น
โอ้เราไม่เป็นเลย หน้าเราตึง
เออนะซึ่งเขาบอกว่าไอ้ภาวะ sub optimal เนี่ยมีทั้ง sub optimal ในแง่ของสารอาหารฮอร์โมนสารต้านอนุมูลอิสระนะสารพิษสารเคมีในเลือดอะไรก็ตาม
เออ ครับ
ดังนั้นเราจะดูแลยังไงให้ชีวิตของเราอยู่ในระดับ optimal เนี่ยโหเรื่องเยอะมาก ซึ่งรายการของเรานี่แหละในช่วงแรกของรายการเนี่ยเราจะนำเรื่องราวเหล่านี้มานำเสนอเป็นตอนๆติดตามชมไปเรื่อยๆ
ครับ แล้วก็
แล้วเราก็จะนำมาฝากท่านผู้ชมไปเรื่อยๆเช่นเดียวกัน
ครับ ก็เรียกว่าในช่วงแรกนะครับ ก็อย่างที่พี่หมอมาศบอกไป ก็จะเป็นเรื่องราวหนึ่งที่เราจะปรับเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ช่วยที่จะนำเสนอให้กับผู้ชมทางบ้านเนี่ยนำไปเปลี่ยนตัวเองนะครับ เพื่อจะให้สอดคล้องกับเรื่องราวของการชะลอวัยนะครับ สิ่งสำคัญเนี่ยการลดภาวะการอักเสบทั้งหลายทั้งมวลเกิดจากตัวเรานะครับ ใครที่อยากรู้เรื่องราวของศาสตร์ชะลอวัยเพิ่มเติมแล้วก็นะครับ พี่หมอมาศมีหนังสือมาศหมอแบบหมอมาศนะครับที่อยู่ข้างหน้านี้นะครับ
อืม
ทั้งเล่มหนึ่ง
โอ้ขอโชว์หน่อย
แล้วเล่มสองนะครับ
แหมเล่มนี้ก็ขายดีมากสมัยก่อนขายเป็นหมื่นๆเล่มเลยนะเพราะว่าเป็นเรื่องอ่ะช่วยถือหน่อยช่วยถือหน่อยช่วยถือหน่อย
ใช่ ครับ อ่า นู่นไปเจออะไรน่ะ
อะไรอ่ะไหนอ่ะ
<laughs> ก็คือ
เออ
เล่มหนึ่งเล่มสองเนี่ยนะครับเป็นเรื่องราวของการชะลอวัย
ใช่เล่มนี้ เขียนเมื่อสิบปีที่แล้ว
เออ
นะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมเออใช่มีประวัติของตัวเองทำไมถึงมาสนใจนู่นนี่นั่นแล้วก็เป็นการดูแลในเรื่องของอาหารการกินการนอนการออกกำลังกายการพักผ่อน
แต่พิมพ์ใหม่ อืม
เนื้อหามันเยอะมากก็เลยต้องแบ่งเป็นสองเล่มสองเล่มนี้จะต่อเนื่องกันนะต่อเนื่องกันอันนี้เป็นตอนที่หนึ่ง
อ่า ครับ
แล้วนี่ก็มีตอนที่สองถึงตอนที่หก
ครับ
นะใครที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้แต่ว่าไม่มีขายไม่มีขายตามร้านหนังสือแล้วเพราะว่าเราไม่ได้ส่งแล้วไงเนื่องมันสิบปีแล้วอะนะแต่ยังมีขายอยู่ที่เอ่อที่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 คลินิกนะหรือเบอร์โทรด้านล่างเดี๋ยวถ้าเกิดเขามีเวลาช่วงท้ายจะขึ้นเบอร์โทรให้เล่มละสามร้อยห้าสิบบาทสองเล่มเจ็ดร้อย
อืม อืม ใช่ คลินิก ครับ สองเล่มเจ็ดร้อยนะครับ
นะแต่สำหรับท่านผู้ชมที่ รับชมและทราบข่าวสารจากรายการนี้โทรเพียงโทรบอกว่ามาโทรมาจากรายการมี Channel ช่องมี Channel เนี่ยช่องมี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 
เออ
Channel นี่นะครับนะก็ซื้อได้ในราคา
เออ เดี๋ยวให้จัดส่งให้
หกร้อย บาทสองเล่ม
หกร้อย
หกร้อย บาทนะใครสนใจก็อ่านอ่านเนี้ยง่ายอ่านสนุกแล้วก็สีสันสวยงามสดใสนะอืม
ครับ อืม ครับ ก็เป็นเรื่องราวนะครับ ศาสตร์ในการชะลอวัย ศาสตร์ในการย้อนวัยนะครับ เพราะว่าเราเกิดในยุคใหม่แล้วนะครับ ที่จะต้องพัฒนาและดูแลตัวเองนะครับ จากต้นตอของปัญหาและลดภาวะการอักเสบของเซลล์นะครับ ช่วงนี้เราไปเบรกก่อนครับ ช่วงหน้าเรามีเรื่องราวที่น่าสนใจครับท่านผู้ชมทางบ้าน เป็นเรื่องราวศาสตร์แห่งความงาม ศาสตร์แห่งความงามมีเรื่องราวที่เยอะแยะมากมายครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจนั้นมันอยู่ในช่วงหน้าครับ เดี๋ยวกลับมาพบกันกับ Anti Aging by หมอมาศและเป้พีระยุทธครับ